คนโกงชาติโกงแผ่นดินมันทำได้ทุกอย่างพี่น้อง คนโกงบ้านโกงเมืองมันทำได้ทุกอย่าง นักวิชาการบอกเลยว่าไอ้เส้นของเขมรไม่เพียงแต่ว่าประกาศไม่ยอมรับนะ ต้องถือว่าไม่มีเลยนะ ต้องหลักการต้องถืออย่างนั้น แต่อันนี้ปรากฏว่าใน MOU 44 เอามาลากอยู่ในแผนที่แนบท้าย แล้วแผนที่แนบท้ายก็เร่งทำมั่วๆทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนสูงถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร แล้ว 26,000 กิโลเมตรถ้าพี่น้องนึกภาพในทะเลมันประมาณ 30% ของอ่าวไทย พื้นที่ทับซ้อนกับเขมร เราจะมาแบ่งเป็นทั้งบน ไว้สำหรับสำรวจนะสำรวจเขตแดนทะเลหมื่นตารางกิโลเมตร และเอามาแบ่งประโยชน์พลังงาน 16,000 ตารางกิโลเมตร พี่น้องเรานึกภาพนะครับว่าโดยปกติแล้วคุณต้องสำรวจให้ชัดเจนก่อน ถ้าพื้นที่ของเราเยอะผลประโยชน์ทางทะเลเราต้องเยอะถูกไหม ถ้าพื้นที่เราน้อยผลประโยชน์ของเราน้อยถูกไหม แต่ส่วนใหญ่มันควรจะเป็นของเราใช่ไหม แต่ไม่รู้พ่อมันทำอะไรอยู่ มันถึงเกรงใจ uncle เส้นที่เขมรลากผ่านเกาะกูดเราต้องถือว่าไม่รับรู้เลย ไม่ใช่ไม่รับรอง คือไม่รับรู้ไม่สนใจถือว่าไม่มี ใช่ไหม นี่คือนักการเมืองไทยพี่น้อง มันจะโกงชาติโกงแผ่นดินแล้วไม่ใช่แต่ไอ้พวก uncle เท่านั้นนะพี่น้องพรรคการเมืองบางพรรคที่ผมเคารพนับถือ แทนที่จะแก้ปัญหากลับกลายเป็นว่าเผลอเมื่อไหร่ก็จะไปเจรจากับฮุนเซนเหมือนกันไอ้ฮิปหายพวกนี้ คือผมต้องการจะสื่อให้พี่น้องรับรู้ว่านักการเมืองไทยมันมีแต่โจรมันมีแต่โกง ขนาดอยู่กลางทะเลไกลๆนู่นมันจะเข้าไปโกงเลยพี่น้อง แล้วพวกเราจะอยู่ยังไงล่ะพี่น้องจะอยู่ยังไง มันได้เวลาแล้วต้องร่วมกับไทยภักดีในการปราบโกง สู้ไม่สู้ พร้อมที่จะปราบโกงไหม ไทยภักดีเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร